ลุ้นนำกันโอ้ยบ่คุณก็เปียกอยู่
เปียกก็ฝนตกน่ะ
ตึงตั้ง
เป็นหูสวาสวา
นั่นดิ นั่นนั่นนั่น
อันนึง
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคน วันนี้พาพี่น้องมายามลอบนะครับ ยามลอบ ลุ้นลอบนำกันนะครับผม หลังจากที่ใส่ไว้หลายมื้อหลายอาทิตย์นะครับ พี่น้อง เบิ่งไปลุ้นนำกันมื้อนี้ย้ายหมายใหม่มาแหน่จักหน่อยครับ ย้ายจากห้วยใหญ่ขึ้นมาเทิงๆ นะครับ เป็นห้อมน้อยห้อม อ่า ห้วยน้อยนะครับ อยู่เทิง อ่า ของห้วยใหญ่ให้จักหน่อยนะครับ มันสิเป็นต่อกันขึ้นมานะครับ เอามาลุ้นมาเบิ่งกันว่าสิเป็นจั่งใดสิหมานบ่นะครับ หลังแรกแหกหมานครับพี่น้อง
แต่ว่าน้ำบ่คุ้นอีก
ลุ้นนำกันโอ้ยบ่คุณก็เปียกอยู่
เปียกก็ฝนตกน่ะ
ตึงตั้ง อืมมิดว่ะ
น้ำบ่คุ้นเลย
แหกหมานพี่น้อง
แหกหมานคือว่าหมาน
ลุ้นกันหลังต่อไปครับ นี่ครับหอยหน่อยก็ว่าครับพี่น้อง หอยน้องเขาใส่จูนะครับ ว่านฝนก็ตกมานะครับพี่น้องฝนตกมาช่วงนี้ฝนตกดีครับยามฝน น้ำขึ้นแน่บ่ขึ้นแน่
อยู่ขึ้นบ้านเขาเกี่ยวกันอะไรกัน
ถือกันแม่มือนี่
อ๋อ
นี่แหงโคโลงเสีย
เป็นแต่ประเทศเนาะ อืมประเทศนี้เด้
เงียบสองหลังแล้ว
ท่านเขตขึ้นบ้านเขาจักสอน
ปล่อยไว้เดี๋ยวมันก็เข้า คาดว่ามื้อแลงนี่สิมาใส่เบ็ดนะครับพี่น้อง ใส่เบ็ดลองเบิ่งนะครับ ลุ้นกันหลังต่อไปครับ พี่น้อง น้ำท่วมแน่จักหน่อยทาง ท่วมมิดเลย
คือว่าเป็นหูสวาสวา
นั่นดิ นั่นนั่นนั่น
อันนึง
อืม มีแต้มมีแต้มครับมีแต้ม
อ๋อ มันคือตัวน้อยแต่เนาะ
ไอช่อนไอช่อนเล็กไอช่อนเล็กพี่น้องไอช่อนเล็ก
อย่างนี้นี่แหละเนาะ
อ๋อ
ตัวน้อยเนาะ
นี่ครับ มีแต้มไม่เห็นอยู่ครับ หลังที่สามพี่น้อง เอ้าเอ้าโดดโดด
อ๋อโดดเกาะก็เป็นนั่นเนี่ย
เรียบร้อยครับผม โอ้ดินดีขนาด ไปไว้คือเก่าครับมารุ่นมายามกันอีกมือรุ่น น้อง ใส่มาหนึ่งแต้มแล้วครับผม ใส่บ่ใหญ่ปานใดพองามๆ เบิ่งปลาขึ้นพี่น้องปลาง่อมครับ หวยใหญ่ปานเลี้ยงไว้ พุ่นเฮ้ยพุ่นครับ ปลาขึ้นจังซี่นี่คือฝนสิตกพี่น้อง พุ่น ปานเลี้ยงไว้ครับ หลังสุดท้ายหวยใหม่พี่น้อง ใส่หม่องใหม่ลองเบิ่ง ครับมันสิเป็นจังใด นะครับเปิดไม้ใหม่หม่องใหม่ อาจสิคือบ่คือ อืมบ่ดิ้นนะ เงียบแท้ เงียบมิดเลย
บ่เห็นมีหยังเลย
ท่านมีครับ ลุ้นมาเบิ่งนำกันครับผม ว่าสิเป็นจังใด
บ่เห็นห้อยดินเลย บ่มีห้อยดินเลย จัวแล้ววะอันนี้มัน โอ้เด่นทราย
เงียบอยู่ครับตอนนี้เขาพี่น้องมันถึงใส่ มือแรกครับผม
ใหม่
ไม่อยู่นะครับ เอาวือหวาวันไหนครับพี่น้องเมื่อนี้ ได้มาบักหลอดหน่อยตัวเดียว ครับผมพอได้อยู่ได้กินครับพี่น้องพอได้เฮ็ด น้ำพริกน้ำแจ่ว อาจจะบ่หมานหลายปานใดมื้อนี้ครับก็มีแต้มอยู่นะครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมครับพี่น้อง ลงท่ง Channel หาอยู่หากินคือเก่าเหมือนเดิม พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามลงท่ง Channel ที่หากินในรูปแบบใด พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ